การจัดฝึกอบรมหลักสูตร แนวทางการพัฒนาบรรจุภัณฑ์สินค้าชุมชนการเคหะแห่งชาติค่ะ จะเป็นยังไง บรรจุภัณฑ์จะเก๋ไก๋ขนาดไหน ไปติดตามชมกันได้กับรายการ Live a Life ใช้ชีวิตที่เป็นสุขกับการเคหะแห่งชาติกับ NHA Young Blood ค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ พี่พิมพ์พาทุกคนมาอยู่ภายในงานการจัดฝึกอบรมหลักสูตร แนวทางการพัฒนาบรรจุภัณฑ์สินค้าชุมชนการเคหะแห่งชาติค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะบรรยากาศข้างในนะคะกำลังสนุกสนานมากเลย แล้วนอกจากนั้นนะคะยังได้ความรู้ด้วย แต่ว่าจะสนุกสนานแค่ไหน ได้ความรู้มากน้อยยังไง ไปติดตามชมกัน ตามมาเลยค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะจัดขึ้นที่โครงการศาลายา สาม ค่ะ โดยเหล่า Product Design จาก NHA Young Brush นะคะ เป็นหนึ่งในกลุ่มคนสำคัญนะคะ แล้วนอกจากนั้นยังเป็นบุคลากรรุ่นใหม่นะคะ ที่ทางการเคหะแห่งชาติเนี่ยให้การส่งเสริมนะคะในเรื่องของการพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาทางด้านการ Upskill Reskill Digital Analysis หรือว่า Data Literacy นะคะ ก็พัฒนาตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โดยกลุ่ม เอช เอ Young Blood เนี่ยเขายังได้มีการร่วมมือกันกับพ่อแม่พี่น้องชาวโครงการศาลายา สาม ในการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้ดีให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ จะเป็นยังไงบรรจุภัณฑ์จะเก๋ไก๋ขนาดไหน ไปติดตามชมกันได้กับรายการ Live a Life ใช้ชีวิตที่เป็นสุขกับการเคหะแห่งชาติกับ NHA Young Blood ค่ะ และตอนนี้นะคะพี่พิมพ์จะพาทุกท่านเนี่ยไปพูดคุยกับท่านผู้ช่วยผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ ท่านวราพรจันทร์อำรุง พูดถึงความเป็นมาของโครงการนี้กันค่ะ
NHA Young Blood นี้นะคะได้มีการรวมกลุ่มกันคิดนะคะแล้วก็หากลยุทธ์นะคะในการที่จะผลักดันสินค้าชุมชนนี้ให้เป็นที่รู้จักของประชาชนทั่วไปนะคะน้องๆกลุ่มนี้ก็ร่วมกับฝ่ายชสก็ได้ลงไปในพื้นที่แล้วก็นำความรู้ที่ได้รับจากท่านผู้เชี่ยวชาญเนี่ยไปต่อยอดให้ความรู้กับชาวชุมชนในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าของชุมชนให้เป็นที่โดดเด่นแล้วก็ถูกต้องนะคะในการที่จะนำไป สร้างเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยค่ะ
ตอนนี้นะคะกลุ่มยังบัตรเขากำลังแนะนำบรรจุภัณฑ์อยู่ค่ะจะมีบรรจุภัณฑ์แบบไหนกันบ้างไปฟังกันดูนะคะ
อ่ามี เพื่อนๆมาแนะนำให้อีกทีนึงนะครับว่าอายุของพลาสติกเนี่ยมันช่วยเราได้ไงแล้วการเลือกฟิล์มเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบนะครับ
และที่สำคัญ ชื่อของว่ามันคืออะไร ต้องขนานกับ พื้นโลก ขนานพื้นโลกก็คือขนานพื้นโลก ขนานแกนโลกขนานพื้นโลก แนวนอนเป็นแนวนอน
และตอนนี้นะคะมีการแบ่งกลุ่มเล่นเกมกันแล้วค่ะ ซึ่งในแต่ละกลุ่มนะคะจะต้องทำสามอย่างก็คืออย่างแรกออกแบบลวดลาย ออกแบบโลโก้ แล้วก็คิดชื่อสินค้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะออกแบบลวดลายกันมาได้สนุกและก็สวยงามขนาดไหนค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้พี่พิมอยู่กับตัวแทน เอช เอ Young Blood แล้วคุณลิต้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่พิมพ์
ได้ชื่อกันเยอะเลย ตอนนี้มีชื่ออะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
อ่าได้ค่ะ
นี่มีเป็นรูปอะไรคะคุณแม่เป็นรูปครกใช่ไหม
กับตะไคร้
ครกกับตะไคร้
วาดไม่เป็น
สวยมากแต่ดูออกนะคะ
<laughs> คุณแม่ว่าลูน่ารัก
เดี๋ยวให้คุณพี่พิมพ์โชว์หน่อยอ่า
แต่น่ารักนะ
น่ารักค่ะ
อ่าโอเคค่ะ คุณแม่ หนูรู้เลยครกแม่ต้องแบบว่า
ตำต้องตำแซ่บแน่นอน
เรียวๆอ่ะแน่นอนค่ะแล้ว
คุณแม่คะคุณแม่คะขอดูแอบแอบแอบดูหน่อยได้ไหม
เออดูดิพกพกแม่ว่าไม่ป้าว่าไม่เป็น
คุณแม่ทำน้ำพริกสมุนไพรเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคุณแม่คิดชื่อแบรนด์ของตัวเองก็คือแม่
ทำพกไม่เป็น
ค่ะ
เล็ก รู้เลยว่าขายคุณแม่เล็กเป็นคนขายนะคะศาลายาสามทับหนึ่งคุณแม่วาดโลโก้ตรงกันกับคุณแม่เมื่อสักครู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นรูปครกกับตะไคร้ค่ะ
อ่า อ่าโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้มีหลาย
ได้ไหมคะได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ไม่มีผิดไม่มีถูกเลย
ค่ะ คุณแม่ค่ะ สวัสดีค่ะอ๋อคุณแม่กำลังขมักเขม้นเขียนเลยไอเดียกำลังมาคุณแม่สวัสดีค่ะ
นี่นี่นี่สมุนไพรแม่สี
อันนี้คุณแม่
ต้นมะกรูด
ทำอะไรคะ
เอ่อสมุนไพรน้ำพริกแกง
อ๋อ คือสินค้าของคุณแม่เป็นสมุนไพรน้ำพริกแกงใช่ไหมคะทำจากมะกรูดเหรอคะ
น้ำพริกแกง
เพราะว่าว่าต้นมะกรูดกิจกรรมนี้ดีไหมคะคุณแม่
มะกรูด ได้นะ ดีมากค่ะ ขายดีมากเลยค่ะ
อ๋อ แล้วคุณแม่ได้มีการร่วมกันออกแบบกับกลุ่มเพื่อนๆนานหรือยังคะ
ค่ะ เพิ่งจะวันนี้ค่ะเราเพิ่งเริ่มต้นวันนี้
วันนี้เลยนะคะ แล้วเป็นไงคะการเริ่มต้นของคุณแม่วันนี้
ดีมากเลยค่ะ มีผู้สนับสนุนเยอะมากเลยค่ะ
อืมค่ะ เมื่อเช้าได้ความรู้เยอะเลยไหมคะ
ได้เยอะค่ะ
ได้เยอะเลยนะคะ นี่แหละค่ะก็คือประโยชน์เนาะให้เหล่าแม่ๆนะคะ
สนใจค่ะ
พี่ป้าน้าอาร่วมกันออกแบบบรรจุภัณฑ์ใหม่ๆนะคะ เราจะได้มีบรรจุภัณฑ์เก๋ๆดีๆใช้กันนะคะ คุณแม่ นี่ อันนี้นะคะ นี่คุณแม่วาดรูปสวยด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะต่อยอดเอาไปเอาไปขายค่ะเอาไปตั้งที่ตลาดขาย
โอเค ดีเลยค่ะ คุณแม่เฮงๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพี่ค่ะ สวัสดีค่ะกำลังกำลังออกแบบกันเลยนะคะ ขออนุญาตถามนิดนึง เมื่อกี้เป็นไงบ้างคะ คิดออกมาแล้วได้เป็นชื่อไหนคะ
ก็ชื่ออ่าผลิตภัณฑ์ของเราก็จะเป็นเอื้อศาลายาสามค่ะ ที่ผู้คนมาอ่าระดมความคิดกันนะคะ
ค่ะ
ส่วนโลโก้นั้นก็จะเป็นแบบฉากหลังก็จะเป็นของวัดไร่ขิง เพราะเราอยู่ในสามพรานค่ะ แล้วก็อ่าเป็นรูปผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นน้ำพริกสมุนไพรค่ะ
ค่ะ
เราก็จะมีรูปครกแล้วก็มีด้วยใบมะกรูดใบตะไคร้ค่ะพวกนั้นค่ะ แล้วก็มี อะไรที่มันเป็นสมุนไพรที่หาได้ง่ายตามชุมชนนะคะ
อืมที่ให้เห็นแล้วนึกถึงเลยว่าต้องเป็นชุมชนศาลายาสามของเราแน่นอน
ใช่ค่ะ แล้วก็เจาะจงได้ง่ายที่สุดค่ะเพราะว่าถ้าบอกว่าเอื้ออาทรมันก็จะกว้างไปหน่อยค่ะ
โอ้ดีไซน์ดีมากๆเลยค่ะ
นี่เราเราชี้จุดไปเลยว่าต้องเป็นศาลายาสามค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับตัวแทนยังบรัดอีกท่านหนึ่งนะคะ คุณบอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ออกแบบอะไรกันอยู่คะ โอ้โห วาดรูปเก่งมากเลยนะเนี่ย
ตอนนี้กลุ่มนี้กำลังสารวนกับการออกแบบโลโก้เลยครับ
ค่ะผลิตภัณฑ์คืออะไรคะ
ครับทุกคนมันมาก ผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ทำแชมพูสมุนไพรครับ
อ๋อ
ตั้งชื่อแบรนด์ว่าไพรรักษา
ไทยรักษา
ครับไพรที่มาจากป่าไพรอะครับก็คือ
อ๋อค่ะ
ใช่นำนำผลิตภัณฑ์จากป่าจากหมู่บ้านมาเป็นส่วนประกอบครับ
อืม แล้วอันนี้กำลังเอาสัญลักษณ์เด่นๆของที่นี่มาทำเป็นโลโก้เลยเนาะ
ก็ ของที่นี่แล้วก็จังหวัดนครปฐมด้วย คือที่นี่กลุ่มนี้เน้นความสำคัญของอำเภอสามพราน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็เลยเอาจระเข้มามาเป็นองค์ประกอบนะครับ แล้วก็อยากให้สื่อถึงความเป็นนครปฐมมากๆ
ค่ะ
ก็เลยเอาพระปฐมเจดีย์ออกมานำเสนอนะครับแล้วก็มีองค์ประกอบอย่างอื่นที่เป็นที่เป็นทั้งส่วนผสมของแชมพู
อืม
แล้วก็ผลไม้ท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ
มาผสมผสานครับผม
ค่ะ โอ้ย ดีมากเลยอ่ะ ทีมนี้ทุกคนวาดรูปเก่งมากนะคะ
ครับ
จระเข้เป็นจระเข้จริงๆ
จระเข้ต้องเป็นจระเข้ครับ
จระเข้เป็นจระเข้เลย
ครับผม
ตอนนี้พี่พิมพ์อยู่กับคุณป๊อปค่ะ คุณป๊อปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับกลุ่มนี้ผลิตภัณฑ์เป็นอะไรคะ
เป็นแชมพูสมุนไพรทำมือครับ
โอ้อันนี้เขามาเป็นแบบสไตล์ mind map เนาะ
ใช่ใช่ครับ
คุณป๊อปอธิบายนิดนึงว่าแม่ๆออกแบบมาเป็นยังไงบ้างคะ
คือตอนแรกครับเราก็ brainstorm กันครับอย่างแบบเอาเรียกว่ายับเยินเลยครับเพราะมันยุ่งเหยิงมากนะครับแต่เราก็จับประเด็นมาได้สามประเด็นก็คือมีชื่อสินค้ามีโลโก้มีเอกลักษณ์นะครับแล้วทีเนี้ยแม่ๆก็ได้ให้ความเห็นว่าที่เนี่ยมันมีตำบลทรงขนองที่มีผลไม้เราก็พยายามถอดออกมาว่าผลไม้คืออะไร
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ได้เป็นส้มโอครับจึงเป็นที่มาของโลโก้
อ่า
อ่าพอเป็นที่มาของโลโก้ปั๊บแม่ๆก็บอกว่าแต่มันเกิดขึ้นที่เอื้ออาทรศาลายาสามนะก็เลยใส่ชื่อลงไปว่าเอื้ออาทรศาลายาสามครับเป็นในโลโก้ด้วย
อ่า
แล้วที่แม่ๆก็บอกอีกว่าเรามันคือความร่วมมือ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเพิ่มไปอีกว่าเป็นการจับมือประสานกัน เพื่อบ่งบอกว่าโลโก้ของเราเลยประกอบไปด้วยว่าส้มโอเอื้ออาทรศาลายาสามแล้วก็เป็นการประสานมือกันของแม่ๆทุกในกลุ่มครับก็เลยกลายเป็นโลโก้ครับ
ค่ะ อ๋ออุ๊ย น่ารัก อันเนี้ยสื่อถึงการแบบร่วมแรงร่วมใจกันมากๆเลยค่ะแม่ๆค่ะ
ใช่ใช่ครับ
อันเนี้ยตัวโลโก้คืออันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ตรงนี้คือส้มโอเนาะ อ๋อ แล้วนี่คือจับมือ เอ้ย น่ารักนะ อันนี้ดูเป็นสไตล์มินิมอลเข้าใจง่าย
ครับ
นะคะ โอ้โห ขอบคุณแม่ๆมากๆเลยนะคะ สนุกไหมคะกิจกรรม สนุกไหมคะแม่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 ชอบตรงไหนที่สุดของกิจกรรมคะ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยเนาะ
ความรู้ด้วยแล้ว
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็ให้เหตุผลที่ดี ให้ความรู้ที่ดี มีสาระ
ค่ะ ค่ะ
อย่างมาก
โอ้ดีมากๆเลยค่ะ ขอให้สินค้าขายดีๆ ยอดขายปังๆ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คร
ขอบัคุณคุณป๊อปด้วยค่ะ
บ ขอบคุณครับ
ตอนนี้ทุกกลุ่มนะคะ คิดคอนเซปต์สินค้าของตัวเองเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละกลุ่มเขาจะ present ออกมาได้น่าสนใจขนาดไหน ตามมาเลยค่ะทุกคน อ่า
ว่าส้มโอส้มโอส้มโอบ้านฉันคือส้มโอ
เป็นอะไรกับส้มโอแสดงว่าชอบทานแน่ๆใช่ไหมคะ
มัน เพราะว่าเขาบ่งบอกว่าตำบลทรงขนองเขาอะครับสัญลักษณ์ของเขาคือส้มโอเขาก็เลยอยากจะถ่ายทอด
ตำบล
น้ำพริกสมุนไพรค่ะค่ะซึ่งมันหาหาได้ง่ายค่ะ
เป็นแชมพูดอกอัญชันนะก็มีส่วนผสมอยู่สี่อย่างด้วยกันนะมีขิงมีตะไคร้มีมะกรูดและที่สำคัญเลยก็คือดอกอัญชันนะคะสมุนไพรไทยใครรักษานะคะแล้วก็เป็นสินค้าพื้นบ้านของบ้านเอื้ออาทรค่ะ
เมื่อกี้เห็น present ไปแล้วคล่องแคล่วมากเลย ก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าเอ่อผลิตภัณฑ์ในชุมชนของเราอะค่ะ มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ
ก็ตอนนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของเราเป็นแชมพูสระผมดอกอัญชันค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีอย่างอื่นด้วยไหมคะ มีน้ำพริกอะไรอย่างงี้ด้วยไหม ใช่ไหมคะ
ก็กำลัง กำลังศึกษากำลังทำอยู่ค่ะ
อ๋อกำลังทำอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ มีโอกาสในการพัฒนาสินค้าต่อไปอีกหลายอย่างมากเลย ซึ่งวันนี้เห็นคุณพี่น้ำฝนมา ร่วมกิจกรรมตั้งแต่เช้าเลย เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้ความรู้ที่ได้รับไปเป็นยังไงบ้าง ชอบไหมคะ
โอ้ชอบมากเลยค่ะนอกจากจะสนุกสนานแล้วก็ยังได้ความรู้ทั้งเรื่องแพคเกจจิ้ง
ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็ทั้งเรื่องที่ว่าเออเราจะเอาไปปรับใช้ในการทำผลิตภัณฑ์ของเราให้มันดีขึ้นค่ะทั้งแพ็กเกจทั้งการเลือกอ่า บรรจุภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยแล้วก็มันสามารถที่ว่าจะต่อยอดของเราได้โดยที่เอ่อเขามาให้ความรู้อย่างเงี้ยดีมากแล้วก็อยากจะให้มีไปเรื่อยๆค่ะ
และตอนนี้นะคะ พี่พิมอยู่กับ NHA YOUNG Blood ทั้งหมดแล้วค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะถามชื่อทีละคนเลยดีกว่าว่า ชื่อคุณพี่อะไรกันบ้างทางด้านเริ่มจากด้านนี้เลยค่ะ
ลิต้าค่ะ
ฝันค่ะ
พี่พิมพ์ค่ะ <laughs> ขออยู่ด้วยเพราะว่าโหเมื่อกี้เห็นทำงานกันแบบ work แบบ energy ดีมาก แล้วก็สามารถส่งต่อความรู้ดีมาก ๆ ให้กับ พ่อพ่อแม่แม่ในชุมชนนี้เนาะที่นี่วัตถุประสงค์ของโครงการคืออะไรคะคุณฝัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ ต้องการต่อยอดผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะ ให้สามารถวางขายท้องตลาดได้อย่างยั่งยืน ให้ชุมชนนะคะ มีรายได้เสริมแล้วก็นำไปเลี้ยงครอบครัวได้ในอนาคตค่ะ
เหมือนอย่างวันนี้นะคะเรามาบรรยายให้กับลูกบ้านผู้อยู่อาศัยเนี่ยศาลายาเฟสสามนะสองหัวข้อด้วยกันก็คือหนึ่งก็คือเรื่องของบรรจุภัณฑ์แล้วก็สองก็คือเรื่องของสลากก็เราก็จะเลือกบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมกับสินค้าของเราแล้วก็มีสลากที่สวยงามนำไปต่อยอดได้ทุกท่านก็ได้ระดมความคิดมีส่วนร่วมในการคิดว่าเราจะใช้โลโก้อะไรชื่อแบรนด์อะไรแล้วก็มีลวดลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเชื่อว่าวันนี้ทุกคนได้รับความรู้แล้วก็ได้นำไปต่อยอดหรือว่าจะต้องทำยังไงให้มันดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ยังมีอีกหลาย ๆ ผลิตภัณฑ์หลาย ๆ องค์ความรู้ที่คุณพ่อคุณแม่เขามีเป็นอาจจะเป็นความรู้จากแบบแต่ดั้งแต่เดิมเนาะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
ต้อง
ที่เป็นแบบสไตล์ไทย ๆ ของเรานะคะนำออกสู่นอกชุมชน สู่บ้านเมืองเราหรือเผลอ ๆบางที
ใช่ค่ะ
ถ้าหากว่าผลักดันออกประเทศเพื่อนบ้านต่างประเทศได้ก็จะดีมาก
โกอินเตอร์ก็ได้
ๆ เลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมาก
ใช่ค่ะ
ๆ เลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทีม NHA Young Blood จากการเคหะแห่งชาติค่ะ
เย้
เย้
เอ็นเอชเอยังบัตรลุย
การจัดอบรมหลักสูตรแนวทางการพัฒนาบรรจุภัณฑ์สินค้าชุมชนการเคหะแห่งชาติโดย NHA Young Brush นะคะ ถือว่าทำให้เกิดไอเดียในการที่มี Product Design ดีๆ เก๋ๆขึ้นมาใหม่นะคะ ถือว่าทำให้มีไอเดียใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องของ Product Design มากๆเลยนะคะ และก็ต้องติดตามความเคลื่อนไหวของโครงการนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะมีไปทั่วประเทศแน่นอนค่ะสำหรับในทุกๆการเคลื่อนไหวของการเคหะแห่งชาตินะคะ สามารถติดตามได้ในทุกๆช่องทางโซเชียลของการเคหะแห่งชาติเลยค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์พูดคุยกันได้ในช่องทางนี้ทางช่อง YouTube นะคะ แล้วสำหรับ อี พี หน้าจะพาไปติดตามข่าวสารที่น่าสนใจของการเคหะแห่งชาติที่โครงการไหน อย่าลืมติดตามชมนะคะ อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย